สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็อยู่ในงาน THAIFEX Anuga Asia ค่ะ จัดที่เมืองทองธานีนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ยี่สิบหก พฤษภาถึง สามสิบ พฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะคะว่างานในวันนี้มี การจัดงานอะไรบ้าง มีสินค้าอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นร้อยๆบูธเลยค่ะ ตามคุณแม่คิตตี้มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่คิตตี้ก็จะพาไปที่ฮอเก้าเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเข้างานกันเลยนะคะ
那你来吧，你来吧，来，你你来不来？
การเข้างานนะคะ เราก็จะต้องลงทะเบียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน ก็สามารถมา ลงทะเบียนที่หน้างานได้นะคะ เดี๋ยวบูธแรกนะคะ ที่เราจะไปกันนะคะบูธแรกเลย ที่คุณแม่คิตตี้นะคะ จะพาไป ก็จะเป็นนะคะในเรื่องของ บูธ ขององค์การ สภาพัฒนาการค้าฮ่องกงค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบูธแรกกันเลย ว่าบูธแรกนั้น จะ มีสินค้าอะไรบ้าง เดินตามมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เดินมาเราก็มองดูนะคะ จะมี เอ่อ การออกร้านของบูธต่างๆเยอะมาก อันนี้วันแรกนะคะ คนเยอะมากๆเลย เราต้องฝ่าฝูงชนเข้าไปก่อนนะคะ
เขาทำมาจากบุกรู้สึกว่า
ตอนนี้เราก็ผ่านบูธ แม่พลอย <laughs> เดินเดินผ่านบูธไปเรื่อยๆ อ้ามีบูธแม่ประนอมด้วย อ๋อมี อ๋อแม่พลอยแม่พลอยมีมัสคอตด้วย เดิน สวัสดีค่ะแม่พลอย <laughs> บ๊ายบายพลอยแม่พลอยน่ารักมากเลย แม่พลอยมีมีอะไรมาออกบูธคะ
ได้เลยค่ะทานได้นะคะคอปลาหมูแดงค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวชิมนะบ๊ายบาย โอเคแนะนำเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะนะคะช่อง YouTube นะ Postup News บาย
ไม่ต้องตาม
ไปสิค่ะรู้แล้วว่านี่เดินไปเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะคุณแม่จำได้พี่เอก พี่เอกดุคุณแม่อะถูกไหม พี่เอกดุคุณแม่ทำไมอ่ะ คุณแม่งอนพี่เอก คุณแม่กินได้ไหมอ่ะ
ได้ถูกต้อง
กงค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะว่ามีอะไร บ้าง อ๋อนี่